สวัสดีค่ะ พบกับเคล็ดไม่ลับการแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษกับอาจารย์แตนค่ะ สำหรับตอนนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องความเหมือนและความต่างของภาษาไทยของเราและภาษาอังกฤษนะคะ เรารู้จักภาษาไทยดีอยู่แล้ว เมื่อจะแปลเป็นภาษาอังกฤษก็มาดูกันสักนิดนะคะ ว่าทั้งสองภาษาเหมือนหรือต่างกันยังไง จะช่วยให้เราแปลได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ภาษาไทยมีพยัญชนะ 44 ตัวนะคะ มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง มีคำศัพท์ที่ยืมมาจากภาษาอื่นบ้าง แต่ก็มาออกเสียงในระบบภาษาไทย จนบางครั้งจำคำเดิมไม่ได้เลยค่ะ อย่างเช่นคำว่า private ที่หมายถึงส่วนตัวนะคะ มาจากคำว่า private ในขณะที่ภาษาอังกฤษมีพยัญชนะ 26 ตัวค่ะ ใช้พยัญชนะที่เรียกว่า Roman Alphabet ใช้ในภาษาต่างๆในยุโรป เช่นภาษาฝรั่งเศสและภาษาเยอรมันค่ะ ความเหมือนที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ นั่นก็คือการเรียงประธานกริยาจากซ้ายไปขวาค่ะ เป็นรูปประโยคเหมือนกัน มีชนิดของคำหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า parts of speech เหมือนกันนะคะ มีคำนาม คำกริยา คำสรรพนามเป็นต้นค่ะ มีชนิดของประโยค 3 แบบเช่นเดียวกัน นั่นก็คือความเดียว ความรวม ความซ้อน มีคำเชื่อมคือคำว่าและ คำว่าแต่ คำว่าที่ซึ่งเป็นต้นค่ะ ความต่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือภาษาอังกฤษมี tense นะคะ นั่นก็คือการใช้คำกริยาบอกอาการกระทำและบอกกาลหรือเวลาที่กระทำอาการนั้นไปในคราวเดียวกันค่ะ อย่างเช่นคำว่า eat แปลว่ากิน คำว่า ate แปลว่ากินแล้ว นั่นก็คือคำกริยาช่องที่ 1 2 3 นั่นเองนะคะ ภาษาไทยไม่มีการเปลี่ยนแปลงคำกริยาแบบนี้ค่ะ ในขณะที่ภาษาไทยวางคำขยายไว้ข้างหลัง เช่นคำว่าบ้านหลังใหญ่ ภาษาอังกฤษกลับวางไว้ข้างหน้าค่ะ นั่นก็คือคำว่า big house ตัวอย่างการแปลนะคะ เอาวลีหนังสือเรียนหนาๆหนึ่งเล่ม มีคำว่าเล่มซึ่งเป็นคำลักษณะนามของภาษาไทยที่ภาษาอังกฤษไม่มีนะคะ ภาษาอังกฤษจะแปลว่า one thick textbook นั่นก็คือไม่ต้องใช้คำลักษณะนามค่ะ พบกับเคล็ดลับการแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับตอนนี้ สวัสดีค่ะ
สารพันความรู้ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ กับศิลปศาสตร์ วังนางเลิ้ง